สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ลุยแก้พรบ.สงฆ์เพิ่มโทษคุก10 ปี พระกับสีการ่วมเสพเมถุน โดนหนัก อ้างตัวผู้วิเศษ โดน 5 ปี กลับมาบวช ปกปิดความผิด โดน 3 ปี เชื่อทำเข็ดหลาบไม่กล้าทำผิด วันที่ 12 พฤษภาคม 2565 นายวันชัย สอนศิริ สว ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการ กมธ.การศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม วุฒิสภา กล่าวว่า คณะกรรมาธิการเห็นว่าควรมีการแก้พรบ.คณะสงฆ์โดยเพิ่มโทษให้รุนแรงขึ้น ทำให้พระสงฆ์ที่ทำผิดจะได้เกรงกลัว เข็ดหลาบ ไม่กล้ากลับมาบวชอีก ทั้งนี้กรรมาธิการจะผลักดันให้แก้กรณีมีพระสงฆ์อวดอุตริ ต้องลงโทษจำคุก 1-5 ปี เสพเมถุนหรือผู้หญิงที่มาร่วมเสพกับพระต้องถูกลงโทษ 1-10 ปีด้วยเช่นกัน ส่วนกรณีขับสึกแล้วมาบวชอีก โดยปกปิดข้อมูลเท็จกับพระอุปัชฌาย์ต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี เบื้องต้นเชื่อว่าถ้าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันผลักดันให้แก้กฎหมายจนสำเร็จจะทำให้มีพระที่กระทำการอื้อฉาวลดลงไปได้และเกรงกลัวต่อการประพฤติชั่วมากขึ้น ทั้งนี้กรรมาธิการจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมและเสนอไปยังส่วนงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดให้มีการแก้กฎหมายตามข้อเสนอดังกล่าวโดยเร็วและจะทำให้บทบาทของหมอปลาลดน้อยถอยลงและลดความขัดแย้งในสังคมพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ